ภัยขวาปลอดภัย หน้าและหลังปลอดภัยเชิญ
ธงแดงลง ธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงาน คุณครีดฟาร์มไก่เสียชาติหมู่สาม ร่วมกับทีมงานแอ๊ดเทวดา ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลาย ทำคะแนนได้เยอะๆขอให้ทีมงาน จงโชคดี สาม สองหนึ่ง ไป อย่าหยุดอย่าเอ็ดไปดันไปอย่าหยุดลูกอย่าหยุดเอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า เอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าใจสิขาดนะครับงอกแงกงอกแงกนะครับไปได้นะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็ดบาทเสียวเถอะน้อง เออเขาไปบังไว้หันแล้วสามร้อยยังออกกว่านี้ งอกแงกงอกแงกนะครับงอกแงกงอกแงกแต่ก็ไปได้นะครับสมาทีมงานแอ๊ดเทวดา ความหวังของเพียงน้องครับ
หวกหา หอจอกอ
กำลังสินับทางหนึ่งบัดนี้จวด เออไปเมนูเซเว่นเพิ่นนักเวลาไปถือซอยเพิ่นเพิ่นย่างมาอยู่นั่นน่ะ พวกน่ะ พวก ไปถือซอยเพิ่นละ ฝังตัวหลังเมฆครับฝังตัวหลังเมฆนะครับถ้าไหลไหลแล้วนะครับ ถ้าไหลทะลุออกมาแล้วนะครับ อ่า นี่ก่อนเดียวก่อนใหญ่นี่ละ หมานหรือประมาณนะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับ หมวกกระสูงนะครับเกือบกับพ่อประมาณนะครับ เออหมานหรือประมาณอดใจไว้ครับอาชาสี่สิบแปดทันหนึ่งจะมีความพร้อมในบางต่อไปครับสอราชวงศ์เคลื่อนเข้าไปทันสามเลย ปอกไดนาโมเคลื่อนเข้ามาต่อทันหนึ่งนะ <laughs>
คนไง
เออ มันมันบ่ไหลเอาละไหลมันทะลุออกมาแล้วนะ สำหรับปลายทางการว่างหางครับต้องขอกราบประทานอภัยแฟนมันแท้เด้อบอสามารถจะบรรยายได้นะครับเนื่องจากว่าบังนะครับ
คูณ
เออ ฮะ ร้อย หกสิบผ่านไป อืมหมูไรก็ว่าอยู่ถึงขีฟ้าละอยาฝ่ามานะครับ หมูย่างก็ออกมาท้อนะครับ เออเอา มันไผ่มันมันครับ
ที่ออกต่ำ
ในทางทีมงานติดตามให้ตลอดครับบ่ได้นิ่งนอนใจครับให้ความสำคัญกับบั้งไฟทุกบังนี่เห็นแล้ว หันหัวมาเฮายิ้มเปเปอร์ให้ไตอีกเงกนี่เป็นฝาของโค้ง โอ้ขวางตัวทาเดียวว่าขยับเลยนะครับ นี่ ก็จะถึงเส้นฝาของโค้งนี่ หันหัวมายิ้มเปิดให้เฮาแล้วครับไปอยู่นิ่งทาเดียวเลยนะครับบ่ขยับเลยนะครับ ฝาขาจางๆเนี่ยแต่กลุ่มก้อนที่มันลอยมาเนี่ยละเนี่ย สองร้อยสิบผ่านไป เหมือนกันลุ้นกันครับองศากะพอประมาณแต่ความเบาสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดานั้นไม่ต้องเซิร์ฟนะครับ ความเบานั้นเป็นเลือดนะครับ ก่อนจะโดนกลุ่มฝาขาจางๆครับจะมีก้อนน้อยที่แยกตัวมาจากก้อนใหญ่กลุ่มฝาที่ลอยมานั่นท่านหางอยู่สูงขึ้นไปว่าเดียวนั่น สองก้อนน้อยๆนั่นที่แยกตัวมาจากกลุ่มใหญ่ที่ลอยตัวมานั่นท่าน ผ่านตรงกลางสองจุดมาเป็นฝาขาวไร้บางสลับกับสนามเงินครับ สองร้อยสี่สิบผ่านไป หัวด้านซ้ายหางด้านขวาครับพี่น้องสังเกตฝาขาวเส้นจางๆเส้นทะแยงครับหางจะพาลงตรงกลางเส้นเลยนะครับ สองร้อย หกสิบผ่านไป นั่นช่วงช่วงนี้ก็เป็นจมจมบัดเนี่ย แต่มาถึงช่วงนี้คือจมบัดเนี่ย ผมฝากขาย้อนๆนี่ท่าน มาถึงช่วงนี้คือเป็นกาวเงาจังสันละบัดเนี่ย
มันนี่ชมอิสระนะครับ
สังเกตก้อนใหญ่ก้อนเดียวเนี่ยครับหลังฐานขึ้นไปนี่ก้อนใหญ่นั่นเหนือปลายย่างกันไปสูงนั่น สองร้อยเก้าสิบผ่านไป สามร้อยผ่านไป หาเกือบก่อนเด้อดับแรกเด้อ นอนมาดีๆมาออกช่วงจมนะครับ สามร้อยสิบผ่านไป
สาด
บอกกับพี่กันน้องเลยครับบังไฟบังนี่ครับบักพร้าวนะท่าน
สาด
บักพร้าวนะครับ ยี่สิบผ่านไป สามสิบผ่านไป โยกลดระดับครับจังหวะสุดท้าย จึงสามร้อยสามสิบห้า ชัดเจนนะท่านชัดเจนเด้อ โอ้ทีมงาน